อาจารย์สักครู่เด้อทีมงานนะครับทีมงาน ของพอในจอนนะครับ กระเตรียมไว้ได้ครับเจ้าภาพ เออ เออเตรียมไว้เตรียมไว้ก็คือ ผ้าหวานสีฟ้ามาสีข้าวยาสีกรอบมีแดงเตรียมไว้เด้อ นะครับเราต้องใครรวย ครับขอบคุณครับแต่ว่าขันไปขันไปเนี่ยว่ามีการพนันเกิดขึ้นที่ ผู้ใดถือว่าย้อนจักเทือจักแตกสองเทือสามเทือดาบสีมากว่านี่ ดาบสีเนี่ยมันจะได้เสียกันตอนไปย้อนไปย้อนไม่ย่อนใครเลย นะครับถ้าเราเรียนด้วยการว่าประมาทเรื่องเลยตั้งใจย่นเป็น กิจลักษณะดีๆแต่สิ่งเห็นหลายเทือนะครับ ตามว่าตีไทยเนี่ยมันสิแตกง่าย นะครับแต่ในกรณีที่อาจอาจจะว่าแตกง่าย ถ้าเข้ามาได้ ทำด้วยการมึนเมานะครับแต่ทำด้วยการมึนเมาเนี่ย ฟาดใส่นี่ใส่ เพราะว่าถ้าใครเราหินกระแตก นะครับ หินกระแตก สำหรับช่วงนี้นะครับก็จะขอยุติการประกาศประชาสัมพันธ์มวยลง นะครับคือกันครับ ทุกอย่างนะครับมันถึงมันจะต้องมีร่องถ้าพอถึงเวลามันก็ลงมาได้ นะครับมันพี่น้องล่องข้างก็ได้ก็เศร้าบ่ได้ คือกันกับมารับความจ้างมาสามหมื่น โอ้ยขึ้นว่ามันการสิแตกก็แบบเป่าแค้นกัน เขาก็ว่าเศร้าเลยเขาจุดไปจนฮอดตีสามตามสัญญา คือกันกับผู้บอกนะครับมันไม่ได้ขึ้น มันว่าเป็นตาสิแตกมันว่าพวกมันเป็นตาสั่งกับว่าเศร้าเลยกันว่าหอดน้ำเศร้า นะครับพี่น้องต้องเข้าใจ เออแต่วันนี้มันเห็นขออวยลง นะครับอวยลงอวยลงก็สิ สมควรแก่เวลา สัพเพเหระกำหนดการต่างๆนะครับไปเกินกล่าวกับพี่น้อง ก็สมมาภาคควร นะครับต่อไปก็จะได้ อวยลงยุติการประกาศประชาสัมพันธ์สัพเพเหระ สิ่งนี้มีประโยชน์ให้พี่น้องจดจำ ถ้าสิ่งว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องถือว่าเขาหัวหัวซึ่งหูใส่ นะครับขอขอบคุณ ทุกทุกท่านมาโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ในการเว้าการจา การประชาสัมพันธ์ ถือนำ ก็บ่ถือแน่ แต่ว่าบางคำเว้า บางคำจา บ่ว่าจะเป็นทางคุณพ่อผู้นำ หรือว่าคุณพ่ออดีตคุณพ่อชยัน สิ่งที่เราไปล้วนตั้งแต่เป็นประโยชน์ ล้วนตั้งแต่เป็นสิ่งที่ดีๆแต่ก็บ่ให้เถียงกันนี้เพราะว่าเป็นได้เป็นผู้จัดมา หลายอันหลายแนว เพราะว่าประเพณีบ้านเฮา เคยเหตุจังได ในด้านไปป่าเฮ็ดจังได ไปโน่นไทยเฮ็ดแบบใด ก็มี ญาติพี่น้องเอาอา ญาติที่เป็นหลาน กับหรือว่าจะเป็นผู้นำผู้ช่วย กับจังสีไปโน่นไทย ตามประเพณีเขาก็เฮ็ดให้มันถูกตามประเพณีนั่นล่ะ ก็เพราะว่าอาบ้านเฮา เขาก็เคยดำเนินงานมาถ้าเพราะว่าจะเป็นทางคุณพ่อ อดีตผู้นำเพิ่นจะเป็นผู้ปกครอง กับเพิ่นก็รู้จักกฎระเบียบ ในการในงาน
ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับผม
กฎระเบียบกฎกติกาหมู่บ้าน
มื้อนี้เป็นมื้อฌาปนกิจของ
ครับฉะนั้นคำเล่าไป
เอ่อคุณยายพรสอนใจนะครับซึ่งเป็นคุณย่าของน้องแพรวธิดานางเอกเสียงวิหคนะครับ
ก็ถือว่าให้แก ได้แก่ความกระจ่างแจ้งแก่สมาชิกชาวปนกิจนำเด้อ กับในช่วงนี้ถ้าหากว่า ทางคุณพ่อผู้ช่วยดอน ครับที่เพิ่นเว้ามา มาเราไป กินข้าวเราไป กับถ้าหากว่าฮอดเวลา กับผ้า ทางคณะลูกหลาน ถ้าหากว่าได้เวลา กินข้าวกินน้ำแล้ว ครับกระเตรียม
บรรยากาศนะครับ
ครับก็เตรียมขันหาผู้นี้เพิ่นว่า มีขันหาเรากองไข่หน่วย ไปนั่นเพราะว่าเฮาจะได้ทำพิธีใหญ่แม่ธรณี ครับคุณเจ้าเห็นมาแล้วล่ะ เตียงไพ่ไปนั่น กับเตียงไพ่ไปพร้อม กับเพราะว่า กิจกรรม ในการลมหายใจจาก ก็หลายอันหลายแนว ทำให้ช่วงเช้านี้ ญาติพี่น้องมาจากบ้านอื่นบ้านไกล ก็มาร่วมพิธี กับทางคณะกรรมการชาวภารกิจเด้อ กินข้าวแล้วก็อย่าเฝ้าลูก กินข้าวแล้วก็อย่าเฝ้าหนี อยู่เป็นเกียรติให้ทาง เจ้าภาพพระเจ้านั่ง ครับผู้เป็นเกียรติให้ทางเจ้าภาพพระเจ้าพร้อม บางเทื่อเจ้าปนกิจสมาชิกเจ้าปนกิจ เพิ่นติดภารกิจ เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่ทันได้มา เพิ่นสิมาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้มา ถ้าจังซี่ก็มี เฮาก็รอท่าจักหน่อย โดยเฉพาะหมู่สองนี่ล่ะ อย่าเฝ้าเมื่อเด้อ ไปเที่ยงไปทางไหนเนาะคือปากแหงคอรอเนาะ ครับในช่วงนี้ญาติพี่น้องกินข้าวกินน้ำร่วมรับประทานอาหารกับถือว่าเฮามาซอยกัน กลับมาซอยกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน จะไปช่วงเช้านี้ก็ไปโยนไทย สวยงามจักน้อยทางคณะเจ้าภาพได้เว้ากันไปว่าสิมีผู้บวชบ่ สิมีผู้บวชจักท่านจักคนบ่น้อ กับถ้าหากว่าสิมีผู้บวช ก็จังที่กับมาแจ้งเนี่ยเด้อ ครับกับมาแจ้งรายการนำครับกับมาแจ้งรายการนำว่าสิมีผู้บวชบ่ บวชจักท่านบวชจักคน ก็เพราะว่าในการบวช ก็เป็นศรัทธาเด้อในการบวชก็เป็นเรื่องศรัทธาของลูกเต้าเราหลานคือกันนั่นล่ะ กลับก็เป็นเรื่องศรัทธา บวชต่อหน้าศพ จะบวชต่อหน้าศพ ช่วงประมาณเที่ยงกับปฏิได้บวชต่อหน้าศพ ครับคือทางคุณพ่อชยันได้เว้าจากไปก่อนหน้านั้นแล้วเด้อ กับทางคณะเจ้าภาพ กับฟังไว้น้ำเน กับคนเราว่าจังใด เมื่อนี้ในการในงานของเฮา ชาวปนกิจน้ำช่วงเช้า แล้วกับไปโยนไทย กับจักหน่อยกับไปโยนไทย โยนไทยมาแล้ว ที่มีผู้บวชบ่น้อ ถ้าหากว่าที่มีผู้บวชก็มาแจ้งเนี่ยเด้อ กับเพราะว่าทาง คณะกรรมการหรือว่าทางมัตทายกทางสารวัตร เพิ่นจะได้กราบนิมนต์ พระอุปชฌาย์พร้อมทั้งพา มาจำนวนที่อาที่บวชเด้อมาจำนวนที่ผู้ที่บวช ครับฉะนั้นปรึกษาหารือกันก่อนเด้อ ถ้าหากว่าบ่มีผู้บวชก็บ่เป็นหยัง กราบนิมนต์พระคุณเจ้า เป็นผู้นำทาง ให้คุณแม่พรไปสู่ สัมปยภพภายหน้า กับกินข้าวแล้ว นั่งกินข้าวแล้ว ฟังไปนั่ง ฟังเว้าไปนั่งแน่ กับเพราะว่ามันนี่เป็นการเป็นงาน ชาวปนกิจ กับอีกประการหนึ่งเด้อจะขอแจ้งให้ญาติพี่น้อง ของชาวหนองแคนได้เข้าใจนำเด้อ พันสิว่าเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่ว่าพันสิว่า ครับ ครับก็มีหลายอ่านหลายแนวอยู่ดี ก็มีหลานชาว